สวัสดีค่ะ วริศรา รัตมณีนะคะ วันนี้มาตรวจหน้าอกครบ 1 เดือนค่ะ หน้าอกห่างค่ะ แล้วก็ไซส์เล็กค่ะ ใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ค่อยมีความมั่นใจค่ะ ประทับใจค่ะ ทำให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นค่ะ คุณหมอดูแลดีมากค่ะ แล้วก็ตอนที่ทำหน้าอกกับคุณหมอก็รู้สึกว่าฟื้นตัวไวมากค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงที่พูดกันว่าเสริมหน้าอกแล้วเหมือนรถ10ล้อทับ อันนี้ไม่จริงนะคะ ขอยืนยันค่ะ เพราะว่าเท่าที่ทำมาแล้วคือ 3-4 ชั่วโมงแรกเราอาจจะปรับตัวไม่ทัน อาจจะแน่นกับผ้าที่คุณหมอรัดให้นะคะ แต่จริงๆคือไม่ได้เจ็บหรือว่าอะไรเลยค่ะ ทานยาตามที่หมอสั่งค่ะ แล้วก็ไม่ยกของหนักค่ะ
Okay.
ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ตอนนี้แผลก็แห้งสนิทดีค่ะ 400 ซีซีค่ะ แมนเตอร์ค่ะ เพราะว่าดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นโรงพยาบาลมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะคะ ก็เลยมั่นใจกับที่นี่ค่ะ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ สำหรับสาวๆที่อยากเสริมหน้าอกนะคะ หรือว่ามีปัญหาหน้าอกไม่สวย แล้วก็กลัวเจ็บนะคะ บอกได้เลยว่าไม่เจ็บนะคะ ลองเปิดใจดูค่ะ ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ